พี่น้อง เฮ้ย จักทุ่มแล้วเนี่ย 4 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยากกินหมากระทูหมูกระทะพี่น้องนี่ กำลังแตกปกเป๊กปกเป๊กเลย มีกุ้งพร้อม ซื้อกุ้งมาเท่าใด โลนึงบ่ เคิ่งโลกว่า เคิ่งโลกว่าแนวใดเนาะพี่น้อง ข้อยหัวก็เคยได้ยินนี่ล่ะฮะ พี่น้องนี่เนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิพากินหมูกระทะหมากระทูเนาะมื้อนี้เนาะ คิดอยากแหม บ่ได้กินโดนแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง กินหมูกระทะนำข่อยเบิ่งนี่ เห็นบ่ หมูกระทะนี่แหม ข้อยสิพากินหมูกระทะเด้อมื้อนี้เด้อ นี่พี่น้อง ตอนหมูกำลังสิสุก พี่ผักเต็มหม้ออยู่พี่น้อง มากินนำข่อยเด้อ มื้อนี้ข่อยเอียงหัวเอานะพี่น้องเนาะ หัวมันขาด มันตั้งพื้นแหม มันตั้งกล้องยากเบิ่ง นอนเว้ากันเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิไปเอาหมอนมานอนก่อน นอนเว้ากันเอา แข้งเว้ากันเอา นี่แหม 4 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง กินหมูกระทะนำข่อยเด้อ มา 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 หมูกระทะหมากระทูฮ้อนๆ นี่แหมพี่น้อง นี่แหม ข้อยสิกินให้เบิ่งคำใหญ่ๆ พี่น้อง นี่แหม คำใหญ่ๆ เนาะ เห็นบ่ เด้อพี่น้อง แซ่บๆ ผักกาด ผักกาดพี่น้อง มา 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 นี่แหม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไฟแฮงโพด หรี่ไฟจักหน่อยก่อน มันเด่นใส่ขาข่อย พี่น้อง มื้อนี้นอนเว้ากันเอาเนาะเฮา นี่เห็นบ่ <laughs> ปรับกล้องบ่ได้ก็ปรับคนเข้าหากล้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ กุ้ง มา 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 กินนำข่อย คิดอยากไหม ไม่กินโดนแล้ว นี่ไหม สิกินสู้จากอัน ห้าหกคำนี่แหละพี่น้องเนาะ พอได้มาหากัน บ่ได้มาโดนแล้ว บ่แม่นว่าบ่ได้มาโดนแล้ว บ่ได้มามื้อหนึ่ง เขาว่าผิด ผักกาดพี่น้องผักกาด อันนั้นดีดี เปื่อยดีดี กินสู้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นน่ะขวบข่อยหยุดเด้มื้ออื่นวันจันทร์ข่อยบ่ได้หยุดอีกแล้วข่อยหยุดวันพุธบัดนี้ น้ำเดือดรีไฟอันฮอตพอตนะรีไฟฮอตพอตกันพี่น้อง <laughs> น้ำมันเดือดโพด น้ำมันฟดหลวงหลวงเลยพี่น้องเอ่ย มาเด้อกินด้วยกัน นี่ไหม หมูสามสั้นพันเห็ดเข็มท้องพี่น้อง มามามา ตั้งกล้องยากเลยเว้ย ข่อยเราแข้งหากล้องเอา นี่ไหม หิว หิวคัก นี่กินอะไรปะตั้ง
กินแล้ว
น้องสาวมาจากชัยภูมิพี่น้องกลับบ้านมื้ออื่น
ดีค่ะ
นี่ไหม เฮ็ดอื้อคืออยู่หนัก100กว่าโลฮะพอร้อยบ่
บ่พอ
99พี่น้องบ่พอร้อยดอกฮะ หนัก99กิโล พี่น้องมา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  สุดยอด ไปหิวนะ อายจนทวนแล้วพี่น้อง ถ้าว่าน้ำจิ้มข่อยบ่พอแท้เลย แซ่บ ข่อยบ่รอแล้วซุมนั้นมันลีลาอยู่ข่อยนวลเอานวลเอาเลยพี่น้องข่อยหิว กล้องตั้งยากอุบาทเว้ย กล้องตั้งยากก็เลยต้อง ปรับโตเขาหากล้องเอา นี่ไหม น้ำจิ้มพันท้ายพี่น้อง พริกกะเหรี่ยงมันนะ สูตรพริกกะเหรี่ยงพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินสู้อีกจาก 3-4 คำนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะสิขอตัวลา กะสิกินยาวๆเลยแบบที่นี่ อันนี้มากินสู้เบิงซื่อๆดอกพี่น้องนี่ ใส่พันไว้ขอหลอกแค่หลายๆครับ เห็นปะ ผักบุ้งพี่น้อง กินกุ้งก่อน กินกุ้งจะโตกัน นี่แหม กินกุ้งสักตัวก่อนนะ แซ่บคักไหม รอบเดึกนะนี่ รอบเดึกพี่น้อง ห่อนอยู่เด้ ปากขมันหยาบๆเลย พากันนอนเบิดแล้วล่ะเนาะพวกเจ้าอ่ะ ไข่แซ่บผู้เดียว สมตัวเจ้าคือสินอนเบิดแล้วล่ะ แซ่บครับ อายทวนๆเลยพี่น้องเห็นบ่เห็นอายมันบ่ ฮ้อนๆเผ็ดๆเลย แซ่บไหม แซ่บๆ หิวๆ เลยอ่ะ มันหมูกระเด็นใส่ โอ้ย มันหมูกระเด็นใส่ข่อย ตักเอาออกจากทางนี้แหม ผู้ใดเอามาไว้นี่ มันหมูกระเด็นใส่ข่อยพี่น้อง นี่ มาเด้อ ไฟมันแฮงโพด พี่น้องยังแซ่บเลย ข้อยสิกินสู้คำนี้แล้วข้อยก็สิเซาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ เบิดกระทะแล้วสิย่างใหม่อีก พ้อกันคลิปหน้า เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวเด้อ ข้อยกินคำนี้ก่อน Very good พี่น้อง หมากะแล่นเพราะหมา พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ สิกินสู้เด้อ สิกินเผื่อเด้อ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินนำพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย